สวัสดีครับผมนายช่องพลายทองเงินนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับครับ ควานอะไรครับนี่
ครับ
ช่องอะไรครับ
น้องพลายสุขทรัพย์ครับ
พลายคุณทรัพย์นี่ครับ
สวัสดีครับพายเหรียญทองนะครับ
ครับ ครับเจออุปสรรคแล้วครับว่าจะไปส่งสับรถช้างอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับรถติดนะครับผม
พูดเลยชัดคนใส่ชัดสี
นี่นะครับผม
เลยนะ
ตอนนี้ก็รถติดครับ ติดต่อเลยครับไปไม่ได้เลยครับ
โต
ติดต่อครับติดต่อ
ต่ออะไรต่อปู
ต่อไม้นะครับผม นี่ก็จะเป็นสับรถครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม สนับสนุนช่วยอาหารช้างนะครับช้างที่ไม่สบายอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ว่าจะเอาไปส่งครับตอนนี้ฝนตกรถติดครับ ก็เลยไปยังไม่ได้นะครับเจออุปสรรคนิดหน่อยนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะเอารถไถมาลากตอออกนะครับผม
เออ เดินหน้าจะมาเดินหน้าจะได้หักกี่ตุ่มละ เอ้ย
เพราะว่าถนนลื่นนะครับผม ฝนตก แรงครับเมื่อกี้นะครับก็เลย รถลื่นนะครับผมไปยังไม่ได้นะครับผม ใช้เชือกจะขาดบ่นั่น ใช้เชือกจะขาดนะนี่ โอเคได้แล้วเอาเลย อ๋อได้แล้วนะครับผม
เดิน
ออกไปเลยไปเยอะเลยไปไป ถอยไปอีกถอยไปอีก
เอาไปทิมเลยไกลๆเลยนี่ตอนนี้ก็ได้ ดันอยู่นั่นเองเลยก็ได้นะ เอ้ย
เฮ้ย
ดันพูดได้เลยนะ
ดูถอยหลังจืนต้องชูเลย
แต่ใช่ละช่วงว่า
ถือไว้น่ะ แค่นี้ยุ่งเดิน
นี่ดันไปข้างนี้นี่
เพราะนั้นไปลงไปหุ่นต้องงาหุ่นไหม
เออ เอาเสื้อออกเลย นี่ลากไปพูดก็ยังคอยปลดเสื้อเอามงนี้เลยนี่
นี่นะครับไปไม่ได้นะครับเพราะว่าถนนลื่นนะครับนี่ รถก็สะบัด หน้ามาตำตอไม้ครับก็ต้องดึงตอไม้ออกก่อนนะครับผม นี่ก็ดึงออกมาแล้วได้แล้วนะครับผม ทีนี้ก็
ได้แล้วโตน่ะแต่รถยังจะไปได้ไหม
มารถนั่นแหละ รถจะไปได้ไหมรถครับผม ผมว่าได้อยู่ครับว่ารถไถมา ลงไปได้ เฮ้ยมาจุดไหนลงนี่นี่เล่นออกมาดิ มาดึงขนาด
ตัดทำไมเพิ่ม นี่
ทีนี้ก็จะลากไม้ออกไปอีกครับ เพราะว่าอยู่ตรงนี้ก็มันเกะกะนะครับต้องลากออกไปไกลๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดู ทางครับผมก็จะ โดนฝนมาก็จะแฉะมากเลยนะครับนี่นะครับผม โอ้โหครับ นี่ครับรถ ส่งเสบียงอาหารช้างนะครับผมนี่ ลื่นลงไปครับตำตอไม้นะครับผมก็เลยไปไม่ได้ครับแล้วก็ ติดนะครับผม ก็จะฟรีนะครับลื่นนะครับ นี่นะครับ เพื่อจะเอาไปส่งอาหารช้างนะครับผม ที่อยู่โรงพยาบาล จังหวัดสุรินทร์นะครับผม จาก ผู้ใหญ่ใจดีครับ สนับสนุนอาหารช้างครับ ช่วยช้างครับ ที่ไม่สบายอยู่โรงพยาบาลจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ตัวนี้ก็รถติดนะครับยังขึ้นไม่ได้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็น บ้านควานช้างของ พลายเหรียญทองนะครับผม นู่นนะครับ พลายเหรียญทองนู่นอยู่ข้างในนู่นครับผม
เรียกพิกกี้กันหรอคุณเอ้ย
นู่นครับ
เอ้ยคือตัวนี้มันออกแล้ว
นี่ก็จะเป็นพลายสตังครับผม นู่นครับ
ไม่ออกไปอ่ะ
ก็ได้ดันไม้ออกไปแล้วนะครับผม นี่ครับ มีสลิงวะสลิงมีวะ สลิงมีวะ เสือกบ่ขาดบ่คันไม่มัด
บ่เสือกมันแค่ไหน
แน่นอน
เออดีกว่าโซอีกเสือกเนี่ย เสือกมันแข็งกว่าโซอีกไหนบอกให้ แต่เสือกนี่ยากมากแต่มาตรฐานยุ่งยุ่งหน่อย
คืออะไรดึงท้ายบ่
ดึงท้ายปัดเอา ดึงท้ายปัดมานี้
คือดึงข้างหน้าให้ผุนเลย
ไปน้ำหนัง
ดึงหน้าออกไปเลยแล้ว
เออ
ดึงหน้าออกไปเลยดึงท้ายยังมันหลุมจะลงไปผุนเลย
เอาไปที่ข้างหน้ามันเลียนลงไปได้ข้างหน้ามันเลียนลงไปได้แต่ว่ามันสิเลียนขึ้นไปบ่ได้
เขามีรถถอยดึงดิ
ดีแล้วดันทางก่อนเนี่ย
จะไปเอาไปดึงอยู่
โอ้ไปดันทางก่อน
นะครับผมตอนนี้ก็รถไถก็กำลังจะดันดินนะครับออกครับดันดินลื่นออกครับ ให้ถึงดินแห้งนะครับ ไล่ออกไปได้นะครับ
ตรงไปก่อน
ฮะ
เดี๋ยว
ตรงไปไหน
ไปก่อนถอยนี้แล้วก็ช่องอยู่เลย
เออเมน ต้องเกตเอาหน้าดินออกก่อนครับเพราะว่ามันลื่นนะครับผม เดินหน้าไปเลย
เดินทางไปแล้วก็ถอยหลังมานี่
แน่ เดินหน้าไปเดินหน้าแล้วก็ถอยเข้ามาไปเลยวันนี้ได้เลย
เฮ้ยได้อยู่ดอก
ครับตอนนี้ก็รถ
ก่อน
หกล้อก็
เอาไปก่อนมันทันอยู่
ออกตัวได้แล้วนะครับ แต่ก็เคลียร์ทางยังไม่เสร็จนะครับผม พอแล้วพอแล้ว โอเคแล้ว
เดินหน้าเลย
เดินหน้าไปแล้วก็ถอยออกมาแล้วก็ ดันขึ้นไปเลย เฉะมากเลยนะครับผม เอา ต้องถอยตั้งลำไม้นะครับผม
เลยยาเลย ยาไป ไป ได้
พุ่งเลยพุ่งเลย โอ้ครับไปได้ไหมเนาะเนาะ โอเคแล้วนะครับผม ได้เลยนะครับขึ้นได้เลยนะครับผม ต่อไปก็จะเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เพื่อส่งเสบียงอาหารช้างนะครับ
ตัดออกเลยไม่ต้องไปดึงหรอกตัดเลย ตัดแล้วก็เชื่อมใช่ไหม
นี่นะครับ ลื่นเมื่อกี้นะครับผมนี่รถ ที่ลื่นเมื่อกี้ครับรถเสียหายตรงนี้นะครับผม ผมก็รถไถก็กำลังจะเคลียร์ทาง ให้นะครับเพื่อจะออกไปนะครับ
แม่ก็ผมเพื่อนผม
กระดาษคุณบอสะบัดใส่พี่
ไปคือไถเข้ามายังมันมืนบ่ไถเข้ามายังอีก พอแล้วต้องไถมามันมืนอีกเลย
อ๋อ
บ่ดินจังสันมันแน่นมันดีเลยนะไปไถนะมัน
ลมเนาะ
มืนอีกได้สัน
โลมันเนาะ
เออ พอ โบกเขานั่นพ่อ
พอแล้วลุงพอแล้ว
บ่ต้องไถเข้ามานะมันสิมือนี่ได้นั่น
ข้ามมือด้วย
สู่ดินเก่าๆนั่นมันแน่นเลยดินเก่าๆนั่น
เจ้าล่อคอยอยู่งานไหนงานลูกแกนนะ
ฮะนี่อยู่ทุน มาเข้าตุ้ม แสงสั่ง
เขา ตุ้มมาจะได้ไง
โอ้ อะไรว่าอย่างไร เอาที่หน้าด้วยนะที่หนึ่งที่สอง
ครับตอนนี้โชเฟอร์ก็กำลังจะ ขับรถออกไปนะครับว่าออกไปได้ไหมครับผม อ๋อก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมให้ FC ทุกท่านนะครับผมได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งครับ ในช่องพลายทองเงินของเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม